แนวคิดในการสร้าง service บน LINE LINE Official Account liff และ Chatbot โดยที่มีเป้าหมายให้ เราได้เงินและผู้ใช้ก็ได้เงิน เป็นโมเดลที่ยั่งยืนและน่าสนใจมากครับ เพราะเมื่อผู้ใช้มีรายได้ เขาจะไม่หนีจากเราไปไหน retention สูง นี่คือแนวทางการวางโครงสร้างรายได้ และกลยุทธ์การขยายตัวจากจุดเริ่มต้นเพียงคนเดียวครับ หนึ่ง. โมเดลรายได้สำหรับตัวคุณเจ้าของแพลตฟอร์ม เมื่อคุณทำ service บน LINE คุณสามารถหารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองได้จากช่องทางหลักๆ ดังนี้ Subscription Model รายเดือน เก็บค่าสมาชิกรายเดือนจากผู้ใช้ เพื่อแลกกับการใช้เครื่องมือพิเศษ Premium Features เช่นการดูสถิติขั้นสูง การส่งข้อความหาลูกค้าของเขาเองแบบไม่จำกัด หรือเครื่องมือช่วยปิดการขาย Transaction Fee ค่าธรรมเนียม หาก service ของคุณมีการซื้อขายเกิดขึ้น คุณสามารถหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายนั้น เช่น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์เป็นค่าดำเนินการ Setup หรือ One Time Fee ค่าแรกเข้า ค่าเปิดระบบ หรือค่าสอนการใช้งาน ในกรณีที่ระบบซับซ้อน และสร้างรายได้ให้เขาได้มหาศาล Wholesale Margin กินส่วนต่าง หากคุณเป็นคนจัดหาสินค้าหรือบริการต้นน้ำ คุณสามารถบวกกำไรก่อนส่งต่อให้ผู้ใช้ไปขายต่อ สอง. โมเดลสร้างรายได้ให้ผู้ใช้ User Empowerment โจทย์คือทำอย่างไรให้เขารวยขึ้นด้วย service ของเรา นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ service ของคุณกระจายตัวไวมาก A. โมเดลนายหน้าดิจิทัล Affiliate Dropship Online Concept คุณเตรียมสินค้า ดิจิทัลหรือ physical หรือดีลพิเศษไว้ในระบบ LINE liff วิธีทำเงินของผู้ใช้ ผู้ใช้สมัครเข้ามาเป็น partner เขาจะได้รับลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ส่วนตัว เขาแค่นำสิ่งนี้ไปแชร์ให้เพื่อนหรือลูกค้าของเขา เมื่อมีคนซื้อผ่านลิงก์นั้น เขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นทันที โดยที่คุณเป็นคนจัดการเรื่องจัดส่งให้ ทำไมถึง work เขาไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของ แค่แชร์ก็ได้เงิน B. โมเดลเครื่องมืออาชีพ Professional Tool Concept คุณสร้างแชทบอทที่ช่วยจัดการคิว จองโต๊ะ หรือรับออเดอร์ร้านอาหาร วิธีทำเงินของผู้ใช้ ผู้ใช้ เช่นร้านค้าเล็กๆ หรือฟรีแลนซ์นำระบบ LINE ของคุณไปใช้รับลูกค้าของเขาเองทำให้เขาดูเป็นมืออาชีพขึ้น รับงานได้เยอะขึ้น และจัดการเงินได้ดีขึ้นทำไมถึง work คุณช่วยลดต้นทุนเวลาให้เขาทำให้เขาไปโฟกัสการหาเงินได้มากขึ้น สี่. โมเดลตลาดนัดกลาง Marketplace Matching Concept สร้าง service หาแม่บ้าน ช่างแอร์ หรือติวเตอร์ วิธีทำเงินของผู้ใช้ ผู้ใช้ลงทะเบียนเป็นผู้ให้บริการในระบบ LINE ของคุณ เมื่อมีลูกค้าทักเข้ามา ระบบจะส่งงานให้เขาทำไมถึง work คุณเป็นคนหา lead ลูกค้ามาป้อนให้เขา เขาจึงขาดคุณไม่ได้
สาม. กลยุทธ์เริ่มคนเดียวแล้วกระจายออกไป Solo to Scale การจะทำคนเดียวให้โตได้ต้องใช้ Automation และ Network Effect ครับ Step หนึ่ง สร้าง System ที่ทำงานแทนเรา Automation อย่ารับออเดอร์เอง อย่าตอบแชทเองทุกคำ ใช้ LINE OA plus Chatbot ตั้งค่าตอบคำถามพื้นฐาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ liff LINE Front End Framework สร้างหน้าเว็บเล็กๆ ใน LINE ให้กดสั่งซื้อ สมัครสมาชิก หรือดูยอดเงินได้เอง โดยไม่ต้องทักคุยกับคน เชื่อม API ถ้ามีการโอนเงินให้ระบบตรวจสอบสลิปอัตโนมัติ ใช้ API ธนาคารหรือ Third Party Step สอง สร้างระบบลูกข่าย Member Get Member M G M นี่คือไม้ตายของการกระจายตัวครับ ตั้งกฎว่าถ้าคุณชวนเพื่อนมาใช้ service นี้ขายของ คุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของเพื่อนด้วย ระบบนี้จะทำให้ผู้ใช้คนแรก ๆ ของคุณ กลายเป็นเซลส์แมนให้คุณโดยอัตโนมัติ เขาจะไปสอนเพื่อนเขาใช้งานเอง เพราะเขาอยากได้ส่วนแบ่ง ผลลัพธ์ คุณนั่งดูแลระบบคนเดียว แต่มีคนช่วยโปรโมทเป็นร้อยเป็นพันคน Step สาม Gamification กระตุ้นให้ Active มีแดชบอร์ดใน LINE ให้เขาเห็นตัวเลขรายได้แบบเรียลไทม์พอเห็นเงินวิ่ง เขาก็จะมีกำลังใจทำต่อ มีระบบเลเวล ยิ่งทำยอดได้เยอะ ยิ่งได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้น หรือปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ๆ
ตัวอย่างโปรเจกต์ที่เป็นรูปธรรม Example Idea ชื่อสมมุติ LINE ตลาดชุมชน Social Commerce Tool หนึ่ง. คุณ ผู้สร้าง ดีลกับโรงงานขนมหรือเกษตรกร ต้นทุนต่ำ มาใส่ในระบบ LINE Shopping หรือ LIF ของคุณ ผู้ใช้ ตัวแทน คือแม่บ้าน นักเรียน พนักงานออฟฟิศ สมัครเข้ามาใน LINE OA ของคุณ การกระจาย ตัวแทนกดสร้างแคตตาล็อกส่วนตัวจากระบบของคุณ แล้วส่งเข้ากรุ๊ป LINE หมู่บ้านหรือที่ทำงาน การทำเงิน เพื่อนบ้านกดสั่งขนม จ่ายเงินเข้าระบบคุณ ระบบคุณแบ่งกำไรให้ตัวแทนทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้า Wallet ใน LINE คุณหักต้นทุนและกำไรส่วนของคุณ แล้วแจ้งโรงงานส่งของ การเติบโต ตัวแทนชวนเพื่อนมาเป็นตัวแทนต่อ เพื่อกินค่าหัวคิวเล็กๆ น้อยๆ ทำให้เครือข่ายขยายไปเรื่อยๆ สรุปหัวใจสำคัญ การจะเริ่มคนเดียวได้ คุณต้องเป็น System Architect ผู้วางระบบ ไม่ใช่ Operator ผู้ทำงาน คุณสร้างเวที แพลตฟอร์ม ให้คนอื่นมาแสดง Users แล้วแบ่งค่าตั๋วกัน Revenue Share